โอ้โห
โอ้โห
สู้ไหมวันนี้
สู้ค่
สู้ครับ
เผ็ดแค่ไหนก็จะ
ะ
กินให้หมด
กินให้หมด
มีจำหน่ายที่เซเว่นเท่านั้นใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ไม่รู้ว่ามันจะเป็น
พ่อขอดูด้านข้างหน่อยหญิงยก
เซตแบบนี้หรือเปล่านะครับอ๋อนี
อุ้ย่ นี่ก็มีมาม่านะคะนี่ค่ะ
อันนี้เลยใช่ไหม
ใช่
ที่นักชิมทุกคนอยากจะต้องลองใช่ไหมลูก
พริก
ใช่ค่ะเพิ่งลอง
1 ล้านสกอร์วิว
คือแบบโคตรเผ็ดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะเพิ่งลองครั้งแรกนั้นเนี่ยค่ะ
ใช่ครับ ยิ่งกว่าเจ๊โจ๊ะอีกนะเรามาลองแกะให้ดูข้างในเลย
อ่ะเดี๋ยวดูว่าข้างในมันมีอะไรมาบ้าง เฮ้ยพ่อ เนี่ยแค่แกะถุงออกมาก็รู้สึกถึงความเผ็ดแล้วเนี่ย
มันจะ อันเนี้ยไม่น่าจะเท่าไหร่นะครับ
ไหน
แต่อันเนี้ย
ดม หยกดมดูว่าดมถึงความเผ็ดเป็นไง
ข้างในก็จะมีผงมาให้นะครับเป็นซอส
อันนี้เป็นซอสเหมือนซอสพริกนะลุงนะแค่ดม
หอม
เหมือนพริก
นี่ก็
แล้วมันก็ฉุนพริก
เผา ใช่ค่ะ
รู้ถึงความ
แล้ว
เผ็ดโคตรเผ็ดแล้วใช่ไหม
ใช่
ก็มีช้อนส้อมมาให้นะครับ
มีช้อนส้อมถ้าไม่มีก็กินไม่ได้เนาะ
พร้อมรับประทาน ค่ะ
ยก
ข้างในมันเป็นเส้นสีดำนะครับ
มันจะมีพลาสติกอยู่อะค่ะ
น่ากินอ่ะ เป็นเส้นสีดำด้วยปกติเรากินแต่มาม่าเส้นสีออกสีเหลืองๆ
มาม่าเส้นสี
สี
ใช่ไหม
ขาวสี
เหลืองใช่
สี
ขาวเหลืองๆอะ
เดี๋ยว
เนาะ
แล้วเคยกินเส้น
เรามาลองชิมเส้นเปล่าๆว่ามันจะเผ็ดหรือเปล่านะครับ
ลองชิมเส้นเปล่าๆก่อนอ่ะชิมหน่อยนึงนะเดี๋ยวหมด เป็นไงบ้างหญิงชิมยังอร่อยไหม
ไม่เผ็ดนะครับมันก็เหมือน
อ๋อยังไม่กินใช่ไหมอ่ะชิมดู
มาม่าปกติครับ แต่แค่มันเป็นสีดำนะครับ
อ่ะหญิงบอกท่านผู้ชมหน่อยรสชาติเป็นยังไง อันนี้เรายังไม่ได้ใส่ซอสปรุงรสนะที่มันมีความเผ็ด
มันหวาน
มันเปล่าๆอะค่ะเหมือน
มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยใช่ไหมไม่มี
มันเปล่าๆไม่มี
ใช่
รสชาติอะไรเลยไหม
อะไรเกิดขึ้นเลย
นี่คือโคล่าใช่ไหม
ใช่
ใช่
โคล่าที่เผ็ดใช่ไหม
ใช่โค
เป็นน้ำโค้กแต่มันใส่พริก
แต่เผ็ด
ใช่
เอาละวันนี้พ่อจะได้ลองชิมดูทั้งสองอย่างแล้ว
นี่ เดี๋ยวเราไปต้มกันเลยหลังจากที่เราลวกเสร็จแล้วนะครับมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ
ไม่เคยกินเลยนะครับเดี๋ยว เรามาใส่เครื่องปรุงกันเลยลูก
โอเค
อือหือ
อือหือได้กลิ่นเลยอะ
อุ้ย หอมเดี๋ยวนะ
คือ อ่ะเดี๋ยวลองดู <laughs> ยิงแปลนะ
ยังหวาน
ยังใช่ไหม
รสชาติ
เผ็ดแน่นอน
หอมมาก เนี่ยพ่อนั่งอยู่ตรงนี้กลิ่นโชยมาเลย หอมเลย
โอ้โห
โอ้โห ก็กลิ่นก็เหมือนโค้กนะครับ
แต่มัน
ชิมจิบนิดนึงก่อนนะลูกเดี๋ยวเผื่อมันเผ็ด
กินนะ เห็นมากแค่ชิมนิดเดียวเผ็ดมาก
เป็นไงบอกท่านผู้ชมหน่อยรสชาติเป็นไงบ้าง
อุ๊ย มันตีขึ้นมาเข้าจมูก
มันออกจมูกเลยใช่ไหม
แต่ไม่ได้เผ็ดนะ ก็ เหมือนโค้กแล้วก็ใส่พริกเข้าไปครับ
ไหนขอดูหน่อย
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
ไหนขอให้พ่อดูหน่อย
โอ้ยเผ็ดพอ เผ็ดอ่ะ
เป็นไงบ้างลูก เผ็ดเหรอเฮ้ยเผ็ดจริงเหรอต่อไปเรามาชิมมาม่ากันเลย
เผ็ดเผ็ดเผ็ด
นี่ไฮไลท์ของเราอยู่ที่นี่
เห็นโค้กแล้วไม่อยากกินมาม่าเลย
นี่ไฮไลท์ของเราอยู่ที่นี่เลย
เห็น
1 2 3
เป็นยังไงบอกท่านผู้ชมก่อน รสชาติ ความรู้สึก บอกท่านผู้ชมไม่ได้เลยไหมถึงความรู้สึก
โอเผ็ด
น้องหญิงชิมมาม่าดู
ไปแล้ว ยอมรับเลยครับ
ลองดูน้องหญิง <laughs> เผ็ด นิดนึงก่อน
เผ็ดมาก
เนี่ยดูความเผ็ด
พ่อกินคำนั้นไปพ่อเผ็ดทั้งชั่วโมง
เส้นเหนียวนุ่ม ส่วนความเผ็ดก็คือ
โคตรเผ็ด
มันเผ็ดจริง
โคตรเผ็ดเลย
โอ้โหนี่พ่อกินไปแค่คำเดียวเองนะ
เอาน้ำไหม
น้ำเหรอโอเคดีเหมือนกันนะ
ปกติพ่อจะกินเผ็ด มากเลยนะครับ เจอนี่ไปจบเลยครับ
โห พอแล้วนะลุงนะเดี๋ยวแสบท้องเพราะว่ามันเผ็ดจริง
เผ็ดเกิน
เผ็ดเผ็ด แต่ถามว่ามันอร่อยไหมมันก็อร่อยนะมันมีรสชาติที่ค่อนข้างจะเผ็ดจริงก็คือเผ็ดที่สุดในโลกอ่ะเชื่อแล้วแหละว่าเป็นมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกจริงๆ คลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนั้นก็ให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับกด
กดติดตามไว้ด้วยนะครับ
ติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจดีๆนะครับให้น้องหยกกับน้องหญิงครับ
ครับ สวัสดีครับ
ในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ
สวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
สำหรับวันนี้ก็
สวัสดีค่ะ